เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง NingSiri Crochet ได้ ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri.com ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ เราจะถักเคสนะคะ หรือว่าที่หุ้มเจ้าขวดยาดมนะคะ หรือว่าเป็นยาหม่องอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ก็ จะใช้ไหม3สีนี้นะคะ ปกตินี้จะขายม้วนละ100 กรัมนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเศษไหมก็เลยจะมาทำนะคะ เราจะถักด้วยสีดำนะคะ ให้เพื่อนๆดู ก็เป็นสีดำนะคะ ถักไปทั้งหมด4แถวนะคะ อย่างเงี้ยที่หนิงไม่ได้ขึ้นต้นให้ดู เพราะว่านะคะ เพราะว่า มันมืดนะคะ มันเอามาถักให้ดูไม่ได้นะ มันจะไม่เห็นหลักนั่นเองนะคะ หนิงก็เลยถักชิ้นบนที่เป็นฝาขวดนะคะ เอาไว้แล้วให้เพื่อนๆดูนะ เป็นประมาณนี้นะคะ เวลาใส่เข้าไป ทีนี้นะคะ ตัวขวดเนี่ยหนิงจะใช้สีแดงในการถักนะคะ แล้วก็สีขาวเนี่ยเอามาตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการถักนะ อ๋อ อุปกรณ์ อันนี้นะคะเป็นไหม 2.20 มิลนะคะ เป็น baby silk ของที่ร้านนะคะ แล้วก็สีดำเป็น Indo silk ค่ะ ไหมตกแต่งจะเป็นไหมอะไรก็ได้นะ อันนี้ก็ใช้เป็น baby silk ไปนะคะ เข็มใช้เข็มขนาด 3 มิลในการถักนะคะ แล้วก็มีที่คั่นลาย กรรไกร เข็มเก็บงานนะคะ อันนี้ค้างมาจากงานเก่า เดี๋ยวเราไปดูการถักกันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มพันไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ บิดนะคะให้ด้านสั้นอยู่ข้างบนนะคะ พาดเข็ม นะ จิ้มเข้ามาในห่วงนะคะ เกี่ยวไหมลอดมา รวบ2ห่วง ดึงนะคะ แล้วก็ ถักโซ่อีก2หลักนะคะ อันนี้แทนพอ1คอนะคะ1หลักนั่นเองนะ เราจะถักไปทั้งหมดนะคะ30หลัก โดยที่30หลักเนี้ยมันจะรวมโซ่3หลักนี้แล้วนะคะ พอเราถักโซ่3แล้วนะคะ เราก็จะถักพอ1คอนะคะ ทั้งหมด29หลักรวมกับโซ่3เป็น30หลักนะคะ พันเนี่ย แล้วก็จิ้มลงไปในห่วงเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบทีละ2ค่ะ ถักให้พอดีนะคะ ไม่ต้องแน่นเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ต้องหลวมจนเกินไปนะคะ ถักไปนับไปนะ นับอันนี้เป็นหลักที่1ใช่ไหมคะ2 3แบบนี้นะคะ 4 5 6 7 8 9 10เอาอันนี้ เอาอันนี้ อ่ะ เอาอันนี้ 11 12 13 14 15ถ้าไหมแตกอย่างนี้นะคะ ก็พยายามทำให้ตึงนะคะ 16 17 ไหมเขาจะมีรอยต่อในม้วนใช่ไหมคะ เราจับมา มัดดีๆนะคะ ปกติหนิงต่อไหมอย่างนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เวลาถักนะคะ ก็จะเก็บงานไปในตัวนะคะ ถึงไหนละ 16 17 นะ 17 นะคะ 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30นะคะ ถ้าไม่มั่นใจเราก็จะนับทวนอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ พอได้ครบแล้วเนี่ย เราก็จะดึงนะคะ ให้เขามาชิดกันแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้พอได้ครบ30หลักนะคะ เราก็จะไปละห่อนะคะ ตรงที่เราคั่นลายไว้เมื่อกี้เนาะ ตอนเริ่มต้น จิ้มลงไปนะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงมานะคะ นำห่วงซ้ายลอดมาขวาค่ะปึ๊บอย่างนี้ค่ะ เขาก็จะจบเป็นวงกลมนะคะ ตรงนี้ช่องว่างใหญ่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราอ่ะขึ้นต้นด้วย30หลักเลยทีเดียว มันก็จะกว้างนะคะ ไม่เป็นไรเลย เสร็จแล้วนะคะ แถวถัดไปนะคะ เราจะถักสีแดงนะคะ ทั้งหมดนะ4แถวด้วยกันนะ อันนี้แถวที่1นะคะ แล้วก็ถักพอ1ครอบอีก4แถว เสร็จแล้วอ่ะ เราก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ไปใช้สีดำถักต่อไปอีกนะคะ จนกว่าจะได้ความสูงเท่ากับคอขวดตรงนี้นะคะ หรือว่าใครจะให้ขึ้นไปอีกหน่อยก็ได้นะ แต่ว่า อย่าขึ้นเยอะนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะมีฝาอยู่ ข้างบนด้วยนะคะ เขาจะมีฝาอยู่ เขาจะมาชนเนี่ย ชนตรงคอตรงนี้พอดีเลยนะคะ เวลาเราปิดเนี่ยเขาก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไร จบงานปิดงานพอดีกันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวหนิงจะขึ้นต้นให้ดูนะคะ แถวอื่นๆนะเพื่อนๆก็ขึ้นต้นแบบที่ หนิงทำเมื่อกี้เลยนะคะ แล้วก็ เวลาต่อไหมนะคะ ก็เป็นการมัดต่อแบบที่หนิงสอนอย่างนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราตอนจะเก็บตอนจบงานเราก็เก็บงานได้เลยนะ อันเนี้ยที่มีรอยต่อเพราะว่ามันเป็นเศษไหมนะคะ ไหมจริงๆเนี่ยจะไม่ได้มีรอยต่อแบบจากสั้นๆอย่างนี้ คือถ้าเวลาเรากรอไหมใช่ไหมคะ เราเห็นเราก็จะ ตัดนะคะ แต่ถ้ามันมีเยอะๆเราก็ต้องหยุดนะ 1ม้วนเนี่ยปกติก็จะมีประมาณ3รอยต่ออะไรเงี้ย ถ้ามีนะคะ บางม้วนก็ไม่มีเลย บางม้วนก็มีแค่1รอยเท่านั้นอะไรแบบนี้นะคะสำหรับไหมกรอนะ แต่ถ้าไหมที่แบบซื้อสำเร็จมาขายอย่างเงี้ยในม้วนอ่ะเราจะไม่รู้นะคะว่าเขาแบบมีกี่รอยนะ อย่างพวกอินโดซิลบีเบซิลเนี่ยปกติหนิงก็จะให้เด็กอ่ะ พยายามดูนะว่าอย่าให้มันเกิน3รอย แต่ว่าบางทีก็มีหลุดบ้างเพื่อนๆแจ้งได้นะใครที่ซื้อไป เพราะว่า มันจะมีเครื่องกรอค่ะ โดยที่ไม่ได้แบบโดน ไม่ได้ใช้คนกรอใช้เครื่องจักรนะคะทำตรงนั้นอ่ะเราจะไม่ค่อยรู้ว่ามันจะไปกี่รอยอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามดูให้เยอะที่สุดแล้วนะคะอ่ะพูดไปเยอะละ เดี๋ยวเรามา ถักนะคะ แถวใหม่อ่ะขึ้นต้นด้วยการถักโซ่3เหมือนเดิมนะคะ พยายามใช้ที่คั่นลายนะคะ ช่วยในการจบงานนะคะ เนี่ยมาร์กไว้ แบบนี้ แล้วก็ถักพอ1คอค่ะ ลงไปในหลักถัดมาเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะถักพอถึงคอไปทั้งหมดนะคะ 30 หลัก แล้วก็ทั้งหมดจำนวน 4 แถวนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักนะ จนได้ความสูงตามที่ต้องการแล้วก็กลับมาพบกันนะคะ ขึ้นงานโซ่3จบงานรอหอตรงขั้นลายเหมือนกันทุกแถว แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เวลาที่เพื่อนๆต่อนะ ก็ให้เหลือปลายไว้ยาวยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ ปกติหนิงจะแนะนำว่าสัก10 เซนนะคะ หรือว่า 4 นิ้ว แต่ว่าพอมันเป็นงานชิ้นเล็กเงี้ย เวลามีการต่อไหมนะคะ ก็ไม่ต้องยาวมากนะ เพราะอันเนี้ยมันเป็นของที่แบบเป็นเคสใช่ไหมคะ เราไม่ได้ซักบ่อยมาก แล้วก็ไม่ใช่งานที่แบบว่าจะใช้แบบสมบุกสมบันมากนะคะ ก็เลยไม่แนะนำว่า จะต้องไว้ยาวมากนักอะไรเงี้ย ทีนี้เดี๋ยวหนิงจะพยายาม ถักนะคะ ให้เพื่อนๆดูแล้วก็แถวนี้ทั้งแถวเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีการเก็บปลายไหมตอนถักด้วยนะคะ เวลาที่เราต่อไหมนะ ตัวนี้มันก็จะทำเป็นมิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็มินนี่เมาส์ นี่นะคะ ตรงที่มันมีปมมีปลายไหมอย่างเงี้ย จิ้มแล้วเราก็จับเจ้าปลายไหมอะค่ะ ทับบนเข็มเรานะคะ แล้วก็แนบไปกับตัวงานนะ เนี่ยมันก็จะถักเก็บงาน เก็บปลายไหมไปในตัวเลยนะคะ ประมาณนี้ ถ้าไหมยาวมันก็จะเก็บได้เยอะขึ้น แข็งแรงขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ตามสะดวกเนาะ ลายนี้มันเป็นลายพื้นฐานนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ตกแต่งตัวชิ้นงานนะคะ แม้เราจะถักด้วยลายพื้นฐานนะ ตกแต่งชิ้นงานนะคะ ให้ดูเป็น character นะคะ ของตัวการ์ตูนนะคะ หรือว่ามีของประดับที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เวลาที่เราทำขายวางด้วยกันเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะดูเป็นของที่แบบแปลกตาอะไรนั่นเองนะคะ เพิ่มความหลากหลายนะคะ ให้เชลฟ์ของเรา นี่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย จิ้มลงไปที่เราขั้นลายนะคะ เกี่ยวไหมล่อหอมา แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเราไม่ได้เพิ่มหลักนะคะ งานเขาก็จะงุ้มลงไปเรื่อยๆ เหมือนกับไอหัวสีดำเมื่อกี้ที่หนิงให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวให้ไปถักให้เรียบร้อยเนาะ สีมันค่อนข้างแสบตานะคะ อันเนี้ย ก็ถักให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาพบกันนะคะ ตัวใหม่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็รูดแล้วก็เก็บปลายได้เดี๋ยวสอนไปเลยดีกว่าเนาะ ตัวหัว สีดำอันนี้นะคะ ก็เก็บ ปลายไหมนะคะ วิธีเดียวกันเลย อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม แมวนะคะ จริงๆเนี่ยเขานอนนะคะ ทั้งวันแล้วเนาะ แล้วก็พอกลางคืนอ่ะ เขาก็ค่อนข้างติดคนแหละ เขาก็เลยแบบ ชอบมานอนอย่างนี้นะ แมวใครเป็นมั่งอ่ะ เวลาถึงแม้เวลาที่เราแบบใช้คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมา พาดอยู่ตรงคอมนั่นแหละค่ะ คือเขาจะไปนอนทุกที่ที่มีเรา ซึ่งเราก็ต้องใช้ห้องทำงานตรงนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงเขาได้ เราก็ ต้องอยู่ด้วยกันไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำงานให้สำเร็จลุล่วงเนาะ คือไอ้ช่วงที่หัดแมวระบาดนะคะ แมวตายเยอะมากอะ แมวที่บ้านอย่างเงี้ย เศร้าไปเลย ขนาดแบบฉีดวัคซีนแล้ว ถูบ้านด้วยไฮเตอร์แบบสารพัดนะ แต่ว่ามีแมวข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเขามาเดินแล้วก็สเปรย์ฉี่ข้างนอกเงี้ย เวลาแมวเราไปเดินโดนเหยียบโดนอะไรเงี้ย ก็สามารถติดไวรัสได้เลยนะคะ เพื่อนๆต้องระวังนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนิงก็จะไป ถักนะคะ สีแดงสีแถวนะคะ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนไหมเป็นสีดำแบบนี้อีกนะคะ จนได้ความยาวนะคะ ของงาน <coughs> ตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ <coughs> พูดรายละเอียดไปเลยนะคะ ตัวสีดำเนี่ยให้ตัดไหมเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันจะตัดเหมือนกันแหละ ตัดไหมเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เหลือปลายยาวแบบนี้นะคะ เอาไว้เย็บงานนะคะ ให้ตัว ข้างล่างกับตัวข้างบนเนี่ย เดี๋ยวมันจะติดกันนะคะ เราจะตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยเย็บก็ได้นะคะ หรือว่าเย็บให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาตกแต่งเป็นส่วนหูอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวหูของตัวนี้นะคะ หนิงก็จะมีสอนด้วยนะคะ ก็จะเป็น จะใช้กับวิดีโอของมิกกี้เมาส์กับมินิเมาส์นะ เพราะหูมันเหมือนกันนะคะ แต่จะสอนด้วยสีอื่นนะ ของจริงที่ใช้เราจะใช้สีดำในการตกแต่งนะคะ แต่เวลาสอนนะต้องสอนด้วยสีอื่น เพราะว่าสอนด้วยสีดำอ่ะ เพื่อนๆจะมองไม่เห็นหลักนะคะ มันจะมืดไปหมดเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ ตอนถักได้ความสูงที่เราต้องการแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีดำ ให้เรา จิ้ม นะคะ ไปตรงโซ่หลักที่3เสร็จแล้วนะคะ ก็ ไหมสีดำ ลอดห่วงมานะคะ ลอดมาแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ถัก โซ่ไป3หลักนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปถักต่อนะคะ ให้เขา ได้ความสูงตามที่ต้องการทีนี้ หันกลับมานะคะ ข้างในอย่างนี้นะคะหนิงก็ตัดไหมแดงให้เท่ากับไหมดำแล้วนะคะ จับมัดนะคะ มัด ปึ๊บให้มันเป็นปมนะ แล้วก็ดึงเข้าไปให้ชิดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการต่อไหม ที่หนิงบอกนะคะ ให้มันชิดๆอย่างนี้ แล้วเราก็ถักต่อไปเลย เนี่ยจับปลายไหมมานะคะ แล้วก็ถักทับไปได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะหนิงก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็คือได้ความสูงที่ต้องการเลยนะคะ แล้วก็ ตัวที่เป็นฝาข้างบนนะคะ รวมถึง หูนะคะ หูที่สอนด้วยไหมสีอื่นนะคะ อันเนี้ย เราก็เหลือปลายไว้อย่างนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจบงานนะคะของตัวขวดนะคะ แล้วก็มาดูการเย็บนะคะ ตกแต่งงานกันค่ะ นี่นะคะ พอเราห่อเสร็จให้เกี่ยวไหมมาอีกทีหนึ่งแบบนี้นะคะ ดึงให้แน่นนะคะ แล้วก็ ตัดนะคะให้เหลือ เดี๋ยวเราจะตัดไหมนะคะ แล้วก็ให้เหลือปลายไหมนะคะปึ๊บ ยาวนิดนึงนะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้เอาไว้เก็บงานนะคะ การเก็บงานก็คือเดี๋ยวทำให้ดูเลย หาสีสดใสนะคะ เข็มสีสดใสเพื่อที่จะ ได้เห็นนะ เวลาทำจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ ปกติหนิงก็จะล็อกไหมใช่ไหมคะ ก็พันหัวเข็มแค่นี้ครั้งหรือ2ครั้งนะคะ ดึงมาเขาก็จะล็อกเนาะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเก็บปลายไหมนะคะ ก็คือเป็นการสอดเข็มนะคะ ไปใน หลักอื่นๆนะคะ แนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะ แค่ให้ปลายไหมเขาเก็บเข้าไปข้างในแบบนี้ แล้วก็ตัดเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะหนิงก็จะเย็บนะคะ เจ้าตัวด้านบนนะคะ ที่เป็นเหมือน ที่ปิดฝาหรือว่าเป็นหมวกนะคะ ของเขาเป็นส่วนหัวนะ ถ้าให้ จินตนาการแล้วนะคะ อันนี้เป็นฝั่งที่เราเริ่มต้นนะคะ เราก็จะเป็นข้างหลังงานนะคะ ให้เขาประกบกันแบบนี้นะคะ ก็คือ ชนกันเลย เสร็จแล้วเนี่ย เย็บนะคะ เย็บติดธรรมดา ถ้าสีดำนะคะ เพื่อนๆเห็นไม่ชัดนะคะ ไปดูในแพทเทิร์นที่เป็นการถักสีอื่นได้นะคะ มันก็จะเห็นวิธีเย็บนะคะ เย็บไปเย็บมาอย่างนี้แหละ มันมีวิธีเย็บหลายแบบนะคะ หนิงก็พยายามทำเหมือนกันบ้าง ต่างกันบ้างนะคะ ในแต่ละวิดีโอที่เป็นเคส ที่หุ้มขวดอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ติดแค่นี้พอไม่ต้องเยอะนะ แล้วก็จิ้มไหมไปข้างหลังค่ะ อุ้ย จิ้มไหมไปข้างหลังเพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้เก็บปลายไหมอีกนะคะ ทุกครั้งนะคะที่จะเก็บปลายไหมอ่ะ ก็พันหัวเข็มนะ เป็นการล็อกยึดไหมนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ เก็บ ปลายนะคะ แบบนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็ตัดไหมค่ะ มาดูวิธีการถักหูมิกกี้เมาส์นะคะ หนิงจะสอนด้วยไหม สีขาวนะ เราก็คือ คล้องไหมมาที่นิ้วเหมือนเดิมนะคะ บิดนะคะ ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบนนะ แล้วก็พาดเข็มค่ะ จิ้มลงไปในห่วงเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบนะคะ 2ห่วง ดึงให้แน่น ถักโซ่อีก2หลักนะคะ แพทเทิร์นนี้นะคะ มินนี่เมาส์กับมิกกี้เมาส์เนี่ยใช้ pattern เดียวกันเลยนะคะ หนิงก็จะเอาวิดีโอเนี้ยไปใส่ในของมินนี่เมาส์ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่3แล้วก็พันถักพอ1คอนะคะ ลงไปในช่องว่างเนี่ยอีก11หลักนะคะ รวมกับตัวโซ่เมื่อกี้นะคะ ก็เท่ากับทั้งหมดจะมี12หลักด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะ เดี๋ยวนับก่อน 12 อันนี้นะ เพราะว่ารวมกับโซ่ด้วย เสร็จแล้วนะคะ ดึงไว้ก่อน แล้วก็ดึงมาให้แน่นค่ะ วิธีการเก็บปลายไหมนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราเก็บตัวของ ตัวงานนะคะ ที่ถักไปแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ มาเราหอบนโซ่หลักที่3ที่เราเริ่มต้นงานนะคะ ลอดห่วงมาปุ๊บ จบงานนะ ดึงไหมมาอย่างเงี้ยอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าเป็นอันที่เราจะต้องนำไปเย็บใช่ไหมคะ เราก็เหลือไว้ยาวนะคะ ประมาณนี้ ฟุตหนึ่งหรือว่า2คืบอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ หรือถ้าใครคิดว่าจะใช้ไหม เขาเรียกว่าอะไร ใช้ไหม ยาวๆมาเย็บงานทั้ง2ชิ้นหรือทำเยอะๆอะไรเงี้ย ก็ตัดสั้น โอ้ยขอโทษค่ะ ตัดสั้นแล้วก็เก็บปลายไหมเหมือนอันนี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเหลือหางอย่างนี้นะ อันนี้ที่เหลือหางไว้อย่างเงี้ย เพราะว่าหนิงอะจะใช้ เย็บแค่อย่างชิ้นงานเนี้ยก็1ชิ้น แล้วก็มีมินิเมาส์อีก1ชิ้น ก็ไม่ต้องจำเป็นแบบจะต้องใช้ไหมยาวๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็เหลือไว้เฉพาะอันได้นะคะ ประมาณนี้นะ อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นหูแบบง่ายๆนะคะ เอามาเย็บติดอย่างนี้นะ ก็สีขาวก็จะได้เห็นง่ายกว่าสีดำนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนอื่นกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเย็บนะคะ เนี่ยค่ะ เย็บหูนะ แบบนี้นะคะ เราก็จะแบ่งก็คืออยู่ตรงกลางอย่างนี้นะคะ แล้วก็ จับหู มาไว้ตรงนี้นะคะ ตรงเส้นนี้ ระหว่างแถวที่1กับแถวที่2นะคะ เราก็เย็บ นะคะ ก็เย็บแค่ให้เขาติดนะคะ แล้วก็ตั้งขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย เย็บข้างแรกเสร็จนะคะ เราก็ขั้นลายไว้เลยขอโทษค่ะ พันเข็มนะคะ แล้วก็ สอดไหมนะคะ เพื่อจะมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เราจะเย็บหูอีกข้างหนึ่งนั่นเอง นี่ ประมาณนี้นะคะ ให้เขาอยู่ระยะเดียวกัน คือวิธีการเย็บนะคะ ก็แค่ให้หูเขาอยู่ระยะเดียวกันนะคะ แถวที่1กับแถวที่2นะ สีดำอาจจะมองยากนะคะ หนิงจะพยายามแบบซูมใกล้ๆให้แบบนี้นะ นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จบงานนะคะ ก็คือ คล้องไหมนะ 1-2 ครั้งนะคะ แล้วก็ ปลายไหมก็เหมือนกับงานอื่นๆนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดไหมได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปเก็บปลายไหมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาดูตอนใช้งานกันค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆกลัวว่าเอ๊ะมันจะหลวมไปนะคะ อาจจะตกแต่งนะคะ เป็นที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือน กระดุมหรืออะไรเงี้ย มาติดให้เขาติดกันก็ได้ แต่จริงๆอย่างเงี้ยเขาก็ติดกันแล้วนะคะ เนี่ย ค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะ ก็ถ้าใคร ถักแน่นนะคะ งานมันจะแน่นกว่านี้อีกนะคะ หนิงอะถักแบบค่อนข้างหลวมหรือว่าสบายมือนะคะ มันก็เลยพอดีนะ ไม่แน่นเกินไปนะคะ ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวหูนะคะที่หนิงสอนถักด้วยไหมสีอื่นนะคะ ก็จะใช้ได้กับทั้งมิกกี้เมาส์และมินิเมาส์นะคะ ถักแบบเดียวกันเลยตอนถักหูนะคะ ส่วนไหมที่ใช้นะคะ ก็คือถ้าอย่างละม้วนอย่างเงี้ย100 กรัมใช่ไหมคะ ก็เหลือเยอะมากเลยนะคะ เอาไปถักแบบอื่นๆ หรือว่าถักเจ้ามิกกี้เมาส์เนี่ยได้หลายตัวเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะ เขียนเข้ามาถามที่ NingSiri Crochet นะคะ Facebook Fanpage ได้หรือว่าคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ได้ค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกัน คลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ